อ่าครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็พามาดูรดน้ำ ต้นอินทผลัมนะครับ เหมือนเดิมนะครับตัวนี้จะเป็น ใช้หัวมินิสปริงเกอร์เนาะ อืม นี่จะเป็นพันธุ์บาฮีสีทองนะครับ นี่แล้วก็ใช้หัว หลายแบบครับ อันนี้แบบ พุ่งออกด้านข้างนะครับ แบบนี้ อืมแบบมีทิศทางนะอันนี้นะ นี่ครับ ช่วงนี้ก็ต้องบำรุงหน่อยนะครับ ช่วงนี้เพราะว่า กำลัง ออกดอกออกผลเนาะ อ่านะครับ มาชมบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ มีหลายแบบครับ ติดตั้งหัวหลายแบบครับ นี่คือต้นแรกของโซนนี้นะครับ ต้นแรก โซนนี้ก็น่าจะประมาณแปดต้นนะหนึ่งสองสามสี่ห้าครับผม ก็ใส่มุ้งเรียบร้อยนะครับ ก็พาชมบรรยากาศตอนเช้านะครับ คลิปนี้ ไม่มีอะไรมาก มีสองโซนนะครับ โซนนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ่ะ แปดต้นนะครับ โซนโซนนี้แปดต้นนะครับ ดูตอนเช้า รดน้ำบรรยากาศ ดีๆเย็นๆนะ เดี๋ยวสักหน่อยก็จะไปรดแก้วมังกรข้างล่างนะครับเหลืองอิสราเอล โอเคครับ พาชมบรรยากาศเพียงเท่านี้ คุณที่รับชมติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ